บริจาค 2 ล้าน ไลฟ์สดขายของนำเงินช่วยผู้ประสบภัยน้ำท่วม บุ๋มปนัดดาขอบคุณกาละแมร์ไลฟ์สดขายของได้เงิน 2 ล้าน บริจาคช่วยผู้ประสบภัยน้ำท่วม 14 กันยายน 2567 น้ำใจเหล่าคนบันเทิงช่วยผู้ประสบภัยน้ำท่วมจังหวัดเชียงราย กันอย่างต่อเนื่อง รวมไปถึงกาละแมร์ พัชรศรี พิธีกรชื่อดังที่ได้เซอร์ไพรส์จัดไลฟ์สดขายของได้เงิน 2 ล้านบาท ช่วยเหลือชาวเชียงรายนำเงินให้กับมูลนิธิองค์กรทำดีของบุ๋มปนัดดา โดยบุ๋มปนัดดาได้โพสต์อินสตาแกรมพร้อมข้อความระบุว่า ขอบคุณเพื่อนกาละแมร์ น้องทาส และบริษัทซูเปอร์ยูที่เซอร์ไพรส์จัดไลฟ์ขายของให้เราได้เงินมาถึง 2 ล้านบาท เราจะนำเงินนี้ไปช่วยเหลือชาวเชียงราย โดยเฉพาะซ่อมที่พัก ซ่อมโรงเรียน และซื้ออุปกรณ์ให้เด็กๆ ที่ได้รับผลกระทบน้ำท่วมในครั้งนี้